ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้มาตรฐานใ้หับทราบผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำางวดที่32ออกขั้งวันที่18เดือนมีนาปี2004รางวัลเลข6ตัวเลขที่ออกได้แก,ก่หมายเลข678302 หกเจ็ดเลขหาตัวได้แก่หมายเลข7 8 3 0 2, 2> ปดสามศยเ็ดแปดสเลข4ี่ตัวได้แก่หมายเลข8 3 0 2 8 3 0 2เลข3าตัวได้แก่หมายเลข3 0 2 3 0 2เลขสองตัวได้แก่หมายเลข0 2 0 2และเลข1นึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสอหมายเลข2 ผลการออกเลขรางวัลหวยเลขโคกโตก็ได้ออกมาสําเร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปจะได้สืบต่อรําการออกเลขรางวัลสลากพัฒนา545